ค่ะนี่ก็คือสภาพสนามนะคะและวันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะผู้ร่วมบรรยายก็คือคุณเอกชัยกองทองและคุณอนุมาเวชคุณค่ะเป็นยังไงบ้างคะสภาพสนามหลังจากได้เห็นมาหลายปีละ
ค่ะ ก็สนามก็ยังยากเหมือนเดิมค่ะสำหรับที่ศรีสัชนาลัยแห่งนี้นี่ไม่สามารถที่จะเข้าทำอะไรได้มากมายในเรื่องของการปรับปรุงสนามนะคะเพราะว่าเป็นส่วนของอุทยานแห่งชาติด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เส้นทางที่ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติมากที่สุด
ค่ะ
นะคะเมื่อวาน
ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะฝุ่นค่อนข้างเยอะคลุ้งทีเดียว
ใช่ค่ะ หินเพียบ <laughs> นะคะนักกีฬานี่เมื่อวานนี้เจ้าเติ้ลก็ล้มมาแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามที่จะทำเวลาแล้วก็เจอต้นไม้ขวางทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จังหวะก็เสียไปนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
ค่ะ ค่ะและจักรยานคันนี้นะคะกล้องเราติดไว้ที่จักรยานของเจ้าปอธนพลจารุเพ็งนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีเจ้าเติ้ลนะคะชัดชัยจารุเพ็งตามหลังมานะคะอันนี้นี่เป็นการให้เห็นสนามชัดๆว่ามาขี่กันยากขนาดไหนต้องใช้เทคนิคและก็ทักษะมากน้อยแค่ไหนว่าไงคะเจ้าบ้านพี่เอก
พี่เอกนี่เป็นคนจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะเป็นเจ้าถิ่นเลย
ครับสวัสดีครับ ครับแต่ก็อยู่ไกลจากณบริเวณนี้ประมาณสัก70กิโลเห็นจะได้นะครับก็ดีใจครับที่ได้ทางจังหวัดสุโขทัยได้มีโอกาสได้เป็น เจ้าภาพจัดการแข่งขันนะครับรายการจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยขึ้นนะครับก็สนามนี้เหมือนอย่างที่คุณออนอุมาพูดนะครับก็คือเป็นสนามที่ดิบ หมายถึงว่า ไม่มีการปรับปรุงเส้นทางแม้แต่จะตัดต้นไม้กิ่งไม้ต่างๆแล้วก็จะทำเนินอะไรขึ้นมาในบริเวณเขตอุทยานนั้นค่อนข้างที่จะทำยากนะครับ
ยาก ค่ะ
ค่ะ
ก็จะสามารถทำได้เพียงแค่ว่าบริเวณลานข้างล่างที่ก่อนเข้าเส้นชัยประมาณ200เมตรเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะใช่เพราะฉะนั้น
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าบริเวณแห่งนี้นะคะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วนะคะ
ใช่ครับ